จานด่วนมาแล้ว จานด่วนมาแล้ว จานด่วนมาแล้วนะคะ
เจ๊ยังไม่มาเหรอ
ฮะ
เจ๊ยังไม่มา
ไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย สงสัยยังไม่มา จานด่วนมาแล้ว จานด่วน พุ่น จานอีกจานหนึ่งได้ยินแต่เสียง
จานนั้นมีตัวช่วย
จานนั้นใช้มือพิเศษนะน้อง <coughs> เปลืองน้ำมันไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเปลืองค่ะ นิดหน่อย
เหรอ
ค่ะ เอาไว้ใช้เมษานู่นค่ะ เมษาใบไม้เยอะ ไม่
โอ้ย ซ้ำเป่า ซ้ำใบไม้เยอะ ซ้ำดันไม่ค่อยไป
เออ อันถ้ามันแห้งนะคะ มันไป
ไป
มีใบไม้
ถ้ามันเป๊ะนี่มันมาไป
ค่ะ
โอ้ย ลำไยไม่ได้กินเลย
ปีนี้ไม่ออกเลยสักต้น
เออ ไม่ได้กินเลยเนี่ย ไม่ได้กินสักต้น ไม่ได้กินสักต้น จานด่วน จานด่วนพี่น้อง ไปดูจานด่วน มันคักของมันเนาะ จานด่วนพี่น้อง จานด่วน พอแล้วค่ะ จานด่วน จานด่วน เออ เห็นไหม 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 ใช้เครื่องเป่าใบไม้แห้งพี่น้อง เหมือนเครื่องไดร์ผมเนี่ย จานด่วน จานด่วน เขาเป่าผม ตะกองมาเป่าใบไม้ เห็นป่ะพี่น้อง เทคโนโลยีพี่น้อง เทคโนโลยี มันจะเป็นไดร์เป่าผมเนี่ย ทีนี้ก็มาพัฒนาเป็นไดร์เป่าใบไม้แห้ง เป่าใบไม้แห้ง เอา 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 เห็นไหม เอา เอา เห็นไหม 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 เออ เอา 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 เป่าเข้าไป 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 เขายังไม่เห็นเราแล้วเนี่ย เขายังไม่เห็นเราแล้วเนี่ย เราก็แอบถ่าย เห็นไหม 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 มันยังบอกเอาไปไว้พู้นน่ะ ก็เผาน่ะ หน้านี้ก็เผาได้แล้วน่ะ โอ้ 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 มันจะเอาไปกองไว้ไหนของมันน่ะ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้อง ไดร์เป่าผมอันพิเศษพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย เป่าใบไม้แห้งไงพี่น้องเอ้ย เทคโนโลยี จ้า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  สมัยใหม่เนาะ เดี๋ยว มันจะไปกองไว้ไหนล่ะ เห็นป่ะพี่น้อง เขาไม่ต้องใส่แฮงเลยพี่น้องนะ ดีไหมแบบเนี้ย แบบนี้ดีไหมคะ แต่เราว่าไม่ดีหรอก มันทำให้คนขี้เกียจ สบายเกิน สบายเกินน่ะนะ เจ้า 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 อ่ะ พอละ พอละ จานด่วน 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 เอา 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 เอาเข้าไป จานด่วน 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 เป็ดมันไปไข่แล้วมั้งเนี่ย เป็ดไปไข่นะ โอ้ ห่านมันไม่ได้ไปไข่แล้วนะ ห่านมันไม่ได้ไปไข่แล้ว ออกมาแล้วไข่ ห่านไม่ได้ไปไข่แล้ว แล้วพี่น้อง มะพร้าวก็หมดรุ่นแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะร่วง อันนั้นก็เป็นดอกขึ้นมาใหม่ เห็นไหม เป็นดอกขึ้นมาใหม่แล้ว หอยหลายหลายเด้อพี่น้อง ไอ้นี่ หอยนี่ บ่โต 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 มีแต่หน่วยใหญ่ๆ หอยจุ๊บ หอยจุ๊บ มีแต่ลูกใหญ่ๆ โตๆ ในนี่นะพี่น้อง บ่ได้เอามาปล่อยเด้อ มันขึ้นเองของมัน ขึ้นเองของมันนะคะ เนี่ย ออกแม่แพร่ลูกหลายปีแล้ว ไม่มีใครกิน ไม่มีใครเอามากินนะพี่น้อง มันก็เลยออกลูกเต็มบ่อเลยพี่น้อง ออกลูกเต็มบ่อเลย เห็นไหมคะ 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 หน้าฝนก็หญ้าหลายพี่น้องเอ้ย ลำไยมีแต่ใบบ่มีหน่วย มีแต่ใบไม่มีหน่วย เด้อพี่น้อง มีแต่ใบไม่มีหน่วยนะคะ นะคะ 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 โอ้ พอเขาเร่งนะ พอเขาเร่งนะ เร่งได้นะพี่น้อง เร่งได้แล้วน่ะ เห็นไหม เห็นไหม เร่งได้เหมือนรถเครื่องเลยนะ โอ้ เอา เอา เอาเข้าไป เอา ติดอันเลย ไม่ได้เอาน้ำมาเติม น้ำก็แห้ง เป็นยังไง
สุดยอดแล้วหน่อย
โอ้ย จานโดน จานโดน จานโดนแต๊ จานด่วน จานด่วนพี่น้อง ปลาวินยศ เอา เอา ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป พี่น้อง